แม่อันแม่ปูนั่งพับผ้าอยู่เดี๋ยวนะผู้ลังคนเดี๋ยวนะ <laughs> เอาอีกละ นอนตูดดง
Jag tror det är jag själv som ger mig.
พี่ภูมิไม่ดูน้องเลยอ่ะ
Va? Au! Det är som att han gör massage. Kolla, jag vilar sig lite.
<laughs>
Liv, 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 fort.
อืม
Nej! Oj, där var jag.
อันแม่ปวนพับผ้าเข้าตู้ให้เด็กน้อยอยู่ค่ะ นั่งพับผ้าอยู่ตรงนั้น ผู้ลังคน รับได้ทุกสถานการณ์เบิ่งดูค่ะ ปุบปับโอ้ยเนาะ ปั๊บเอ้ย ปุบปับ ปั๊บตื่นดีไหมลูก
Tror inte han kommer.
ปั๊บ ปั๊บครับ ปั๊บ ปั๊บ ตื่นมาลูกมา ไปเอเอไหมปั๊บเอเอไหม
Ja, då är
เออมาเอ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 มาเอเอมา
Yeah, äntligen.
นี่ลูก
Inte det, inte.
ไอ้พาไปเอเอก่อนเนาะ อืมเอเอแล้ว
Nej,
ปั๊บเหนื่อยแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งแล้วบอก <laughs> มาปะปะ ปะขึ้นไปเดี๋ยวแม่อุ้มไม่ได้
jag går uppgradera.
อืมเอเอพาไปเอเอก่อนค่ะเพิ่นนอนเว้นก่อน เพิ่นบ่ไหว เท้าค้ำเหียน
Nej. Där. Ja, det är så
งั้นก็ปั๊บเอเอนะลูกเนาะ อือโอ้อะแป๊บนึงก่อนสิ อ่ะ คนเก่งของแม่เอเอแล้วเนาะ อืมใครให้ไปนอนอย่างนั้นล่ะลูก อุ้ยตดอีกต่างหาก อ่ะ bye bye กันเร็ว bye bye ปั๊บเอเอก่อนนะ บอกสิ เออปั๊บเอเอล่ะ <laughs>